ตอนที่ปลาปลากระเป๋ามันผสมพันธุ์กันต้องพาปลาปลากระเป๋าตัวเมียออกไปนั่งกินเบียร์กับขนมพันลำพอเวลาตอนเมาว่ายน้ำยังเซตัวเมียเกเรอยากดูต้นอัญชันตัวผู้หัวร้อนว่าจะหาที่ไหนให้มันไม่มีต้นไม้ที่ทะเลอันดามันแต่จะทำไงได้วะเพราะตัวเมียบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ดูก็อดเย็ดตัวผู้เลยบอกตามใจเธอก็แล้วกันถึงแม้ตัวฉันจะสั้นแต่ว่าหำฉันหกเมตรตัวเมียเสียได้แล้วขอให้ดอกได้ไหมถ้าไม่งั้นคงเสียใจซะอกแตกอกเละตัวผู้เลยบอกว่าได้เดี๋ยวไปเก็บลงมาให้แล้วก็โดดไปหาต้นไม้เอาซะจนกระโปงเคล็ดพอกระดึบขึ้นไปกระดึบขึ้นไปหายจงหายใจก็ไม่ค่อยที่จะออกอยากจะกลับลงน้ำแคมก็กลัวจะแสบควยดินเพราะกระดึบอยู่บนดินเอาซะจนควยถลอกปลากระเป๋าตัวผู้ซ้ายหันขวาหันแล้วไปเห็นต้นอัญชันเลื้อยอยู่บนต้นมะกอกปลากระเป๋าตัวผู้รีบไปคว้าทันใดแล้วกระโดดน้ำลงไปไม่เลือกที่ควยยังกระชอกแล้วเอาดอกอัญชันลงไปให้ตัวเมียด้วยอาการอ่อนเพลียและแสบควยยิบยิบพอตัวเมียสมใจแล้วก็หีคันคันรู้สึกอยากผสมพันธุ์กันดิกหีดิกดิกตัวผู้ตัวพองพอการอยากเย็นและควักควยหกเมตรออกมาชักยิกยิกแล้วสุดท้ายตัวผู้แม่งก็ท้องระเบิดตายอดเย็ดอย่างแน่เสียดายทั้งที่น้ำไหลปิดปิด